มาตามกันต่อจากคลิปที่แล้วค่ะ เจ้าซันนี่กำลัง ทำทางใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ มารอเอาใจช่วยกัน รถเกี่ยวที่บอกว่าติด2คันตอนนี้ขึ้นเองได้แล้วคันหนึ่งเหลืออยู่คันหนึ่งนะคะ แต่วุ้นไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะ ตอนนี้ขึ้นไปบน ขึ้นเอาต้นมะพร้าวรองแล้วค่ะ ไปแล้วไปแล้ว มารอเอาใจช่วยกันค่ะ เตรียมท่าแล้วค่ะ ตอนนี้เจ้าซันนี่ ตอนนี้เจ้าซันนี่ก็อยู่บน ต้นมะพร้าวนะคะ ไม่ใช่อยู่บนยอดมันนะ คือใช้ต้นมะพร้าวรองแท็กนะคะ เพื่อความปลอดภัย ส่วนคันที่ขึ้นได้เองก็นี่ค่ะ มาจอดรออยู่ข้างนอกค่ะ ใช้คนวินจนขึ้นนะคะ ก็เหลืออยู่คันเดียว เพราะว่าติด2คัน พร้อมกันเลย ตอนนี้ไม่พอนะคะ ทีแรกว่าจะนึกว่าจะถึงสลิงไม่ถึงต้องเอาไปต่ออีกรอบนึง ถอยแล้วค่ะตอนนี้ ถอยลงมาเพราะว่า มันไม่ได้จังหวะของสลิง เอาแล้วค่ะตอนนี้ ดึงแล้ว รถเกี่ยวอยู่ข้างในแล้วรถไอ้นี่อยู่ข้างนอกนะคะ เตรียมดึงแล้วค่ะ โอ้ขาด สลิงขาดค่ะ เปลี่ยนเส้นใหม่ค่ะ เมื่อกี้ขาด ตอนนี้กำลังต่อ สายไอ้นี่อยู่ค่ะ ต่อสลิงอยู่ สลิงเมื่อกี้ขาดก็เลยเอาเส้นใหญ่กว่าเดิมค่ะมาตอนนี้ พ่อแก่แบ็คโฮลุยงานเองเลยค่ะ แดดก็ร้อนนะคะ เหนื่อยแทนเลย มาค่ะต่อเรียบร้อยแล้วตอนนี้ มารอลุ้นเอาใจช่วยกัน จะขาดอีกไหม เจ้าซันนี่เดินหน้านิดนึงค่ะเพราะว่า สลิงตัวนี้มันสั้นกว่าตัวที่แล้วกว่าอันที่แล้วที่มันขาดไป แต่ว่าเส้นใหญ่กว่า เจ้าซันนี่น่าจะหัวทิ่มเลยนะคะ ถึงไหม โอ้นิดเดียวค่ะ โอ้ถึง มาค่ะมาลุ้นกัน รอบนี้จะได้อีกหรือเปล่า เอาละ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้โห โอ้ขึ้นแล้วค่ะ รถเกี่ยว ปานเจริญการช่างนะคะ กับเจ้าซันนี่ 135C ภารกิจนี้เสร็จสิ้นไปด้วยดีค่ะ ตอนนี้สิ่งที่เราลุ้นก็คือลุ้นรถเกี่ยวว่าจะขึ้นมาได้ยังไงหลังจากที่ขึ้นมาจาก โคลนแล้วขึ้นมาจากที่จมแล้วจะเดินระหว่างที่จะเดินมาเนี่ยมันจะยุบอยู่หรือเปล่า เรามารอเอาใจช่วยกันต่อค่ะ มาค่ะ โน้ดับ มาเอาใจช่วยกันค่ะ เอาละมาลุ้นช่วยกันต่อ หนึ่งสอง เตรียมพุ่งเลยค่ะตอนนี้ ออกจาก ไร่นาได้เมื่อไหร่มีเฮเมื่อนั้นค่ะตอนนี้ ขึ้นได้แล้ว ขึ้นจากที่จมได้แล้วตอนนี้เราจะออกจากนาได้ไหม เอาละค่ะเอาละค่ะ มาแล้วมาแล้ว เอาละเอาละค่ะ โอ้ โอเค โอ้แจ๋วรอดแล้วงานนี้ พ้นขีดอันตรายเรียบร้อยค่ะตอนนี้ ทั้งเจ้าซันนี่ ทั้ง รถเกี่ยวนะคะ ตอนนี้ปลอดภัยทั้งสองคันล่ะส่วนคันนึงรออยู่ฝั่งนี้ค่ะ นี่ค่ะ ปอเจริญการช่าง โอ้ไม่ใช่ปอปานเจริญการช่าง โอ้สายตานี่หนอ โอเคค่ะคลิปนี้ก็ภารกิจ เสร็จสิ้นไปด้วยดี ไว้มาตามต่อกันคลิปหน้านะคะว่าเราจะไปเจอกันพิกัดไหนพิกัดนี้ก็บ้านหนองขมานนะคะอำเภอคูเมืองนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์เนาะ วุ้นเส้นสายมันสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวุ้นเส้นด้วยนะคะ